คือเราสอบพรุ่งนี้ เรากำลังจะไปสอบเอาใบ certificate นะคะ ที่เราเรียนในเรื่องของเป็นผู้เชี่ยวชาญในการแนะนำอาหารเสริมเนาะก็ได้จากทางคณะ Anti Aging นะคะ ของม.ธุรกิจบัณฑิตเนาะร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขนะจ๊ะ
โอเคเราขอตัวอ่านหนังสือกันนะคะ โดยที่ขอตัวคำว่าขอตัวก็คือต้องอัดคลิปไปด้วย คืออะไรมีประโยชน์อย่างไร ข้อระมัดระวังอะไร หรือข้อเสียอย่างไร
ทุกคนอาจารย์ประกาศคะแนนแล้วอ่ะแป๊บนึงนะ ขอเติมเรียกก่อน ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ใต้ตาของน้องนั้นต้องการฟิลเลอร์ อ่ะเปิดคลิปอย่างสวยงามด้วยตอนกลางคืน Deadline นะคะ ก่อนที่จะสอบ One Night Miracle ของแท้ คือเราสอบพรุ่งนี้ เรากำลังจะไปสอบเอาใบ Certificate นะคะ ที่เราเรียนในเรื่องของเป็นผู้เชี่ยวชาญในการแนะนำอาหารเสริมเนาะก็ได้จากทางคณะ Anti Aging นะคะ ของม.ธุรกิจบัณฑิตเนาะร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูคือตอนนี้เรากำลังอ่านหนังสือแล้วโอ้ยเรามีเรื่องเมาส์มาก นิดนึงนิดนึงก็คือเราเป็นคนที่แบบงานชอบเข้าช่วงสอบเป็นอะไรไม่รู้ยุ่งช่วงยุ่งยุ่งงานจะมาเดี๋ยวมีธุระขายของมีงานขายของที่ต้องจัดการมีธุระด่วนเข้ามามีโอ้เรื่องนู่นเรื่องนี้เข้ามาคือต้องจัดการด่วนเราจะเป็นดวงกับอย่างเงี้ยคือเป็นคนพูดง่ายๆว่าทำงานอะไรหลายอย่าง แล้วแต่ละอย่างอ่ะมันไม่ดี เราก็เลยเป็นเด็กที่เกรดไม่ค่อยจะสูงเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าจะพูดถึงในเรื่องของเราเราไม่มีใครส่ง ตอนเรียนมหาลัยเราเลยต้องหาเงินส่งตัวเองตอนเรียนนะคะ มันเลยต้องทำให้เราทำงานหนักเนาะก็ทำให้เราอะไม่มีเวลาโฟกัสกับการเรียนมหาลัยทำให้เกรดเราน้อย แล้วก็ไม่ตั้งใจด้วย โอเค จริงๆ เราก็plan วันมาว่าอยากอ่านหนังสือสอบตั้งแต่ช่วงแรกแต่ว่าเราเพิ่งมาได้อ่านจริงจังประมาณ3ถึง4 5 วันนี้นะคะเราก็เนื้อหาของชีตเยอะมากเดี๋ยวให้ดูนะคะทุกคน อันนี้คือสรุปไปได้แค่9เหลืออีก7ถ้าดูเป็นไฟล์อาจจะไม่รู้เนาะ อันนี้โมดูล2นะคะว้ายอันนี้จะเป็นโมดูล1ก็จะเป็นในเรื่องของแบบสารเสริมอาหารพฤกษเคมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะเป็น supplement timeline ก็เนี่ยสรุปจากข้อมูลทั้งหมดนะคะ ประมาณนี้ จริงๆ อยากจะให้ทุกคนอะเราเคยมีช่วงหนึ่งที่เราแบบตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจทำมาแล้วคะแนนแบบเกือบเต็มเลยตอนนั้นคือ เราจะเป็นคนที่อ่านเสียงอาจารย์มานะคะ แล้วก็ฟังอีกรอบนึง เอามาจดบทสรุปแล้วก็นั่งท่อง เราเคยทำแบบนั้นได้แค่ครั้งเดียวเพราะมีเวลาว่างแค่ครั้งเดียว แล้วก็ได้คะแนนเยอะมากเกือบเต็มนะคะ ก็อันนี้เป็นไกด์สำหรับทุกคน ถ้ามี energy เยอะๆอะอ่านไปออกเสียงไปก็จะทำให้จำดีนะ หรือว่าถ้าแบบง่วงเดินอ่าน แล้วก็ให้จับเวลาอ่านหนังสือ 25 นาที แล้วพัก 5 นาที พัก 5 นาทีคือไปกระโดดตบ ไปเดินเล่น ไปเต้นฟังเพลง ให้ร่างกายได้สูบฉีดเลือดนะคะทำให้แบบออกซิเจนมันได้ไป flow ที่สมองได้ดีมากขึ้น ช่วงไหนเครียดๆก็
แนะนำว่าออกไปเที่ยวออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ เสริมวิตามินดีรวมได้นะคะ fish oil กิงโกะเนาะแต่ fish oil กับกิงโกะก็ต้องไปดูในเรื่องของใครเป็นโรคอะไรหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ
อ๋อนี่ค่ะทุกคน6 โมงแล้วนะคะไม่อยากตื่นเช้าวันนี้เมื่อคืนนอนไปเกือบตี 2อ่ะเดี๋ยวขอตัวอ่านหนังสือต่อก่อนนะคะ
ทุกคนถึงมหาลัยธุรกิจบัณฑิตแล้วนะคะ ก็คือห่างจากคอนโดฉันประมาณ 40กว่ากิโลก็คือไกลขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ดีนะวันนี้วันเสาร์เลยค่ะ ไม่สายค่ะ ทุกคนยังเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง ใจไม่อยู่เนื้อตัว ไอ้สอบกันนะทุกคนคือจริงๆอะเรางงมากเดี๋ยวเราไปสอบถามคือเหมือนเราลงทะเบียนแบบไม่เหมือนคนอื่นเขาอะแล้วแบบไม่รู้ว่าสอบครบหรือเปล่าจะได้ใบเลยหรือเปล่าหรือต้องสอบเก็บรอบที่แล้วอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวมาเมาให้ฟังนะไปแล้ว ฮัลโหลอัปเดตนะคะ ทุกคนเราสอบช่วงเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทีเนี้ย เราจะมาบอกอะไรมึง คือตอนแรกเราตั้งใจแบบว่า เฮ้ย สอบครั้งนี้น่าจะได้ใบ certificate แล้วก็ถ้าไม่ผ่านก็คือไม่ได้ แต่ถ้าผ่านก็คือได้ แล้วฉันแบบ เอ๊ะ อ้าว โอ้ <laughs> ก็คือในเรื่องของ มันจะมีอีก part หนึ่งคือ เรายังไม่ได้สอบอีก part หนึ่งเขาเรียกว่าเป็น module 1 module 1 จะเป็นพวกแบบพฤกษาเคมีวิตามินละลายน้ำอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปคือเราไม่ได้สอบ
ดิฉันเนี่ยขาดนะคะในการทำข้อสอบ module 1 นะคะ ก็คือต้องรอรุ่นที่ 3 ก็คือไม่รู้ว่าปีหน้าหรือเปล่าหรืออะไรวู้นานมากเออน่าจะปีหน้าเลยอ่ะเขาเปิดเหมือนเปิดปีละครั้งมั้งหรือแบบอาจจะเป็นปลายปีหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูสถานการณ์นะคะ
ก็นั่นแหละเราขาดอีก part หนึ่งก็เป็นว่าเดี๋ยวอีก part หนึ่งเดี๋ยวค่อยมาเก็บไม่ต้องเศร้าไปเดี๋ยวตอนเย็นเราไปลุ้นกันนะคะว่าดิฉันจะทำคะแนนออกมาได้เท่าไหร่ก็โอเคเราขอตัวอ่านหนังสือกันนะคะโดยที่ขอตัวคำว่าขอตัวก็คือต้องอัดคลิปไปด้วย โอ้ยเธอดิฉันขอดูก่อนสิเขามีแนวข้อสอบยังไง อะไรบ้าง โอ้แล้วก็แนะนำว่าท่องภาษาอังกฤษมาเยอะๆมันจะเป็นคำศัพท์อะบางอันเราก็พลาดไงเราจำแบบภาษาไทยได้อะไรเงี้ยบางอันเราก็ไม่ได้จำแบบกระบวนการชื่อกระบวนการกลไกอะไรเงี้ยคือภาษาอังกฤษที่อาจารย์เน้นก็คือจำแม่งให้หมดจ้าโจทย์ปัญหาของคนไข้ในรูปแบบต่างๆสามารถแนะนำสารเสริมอาหารได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดต่างๆสามารถบอกได้ว่ามีประโยชน์ คืออะไรมีประโยชน์อย่างไรข้อระมัดระวังอะไรหรืออันตรายอย่างไร โอเคก็คือสรุปอีกหนึ่งรอบนะคะอาจารย์บอกว่าถ้าวันนี้มั่นใจว่าคะแนนเกิน180อ่ะก็ไม่ต้องสอบ module 1ก็ได้ดิฉันขอคำนวณกันนะ ดิฉันทำไปน่าจะพลาดอ่ะ70อ่ะ30มึงมันจะไม่ถึง180อ่ะสิอย่างน้อยก็ต้องเก็บ module 1โอ้ จริงๆอะอยากให้เกิน180เลยจะได้ไม่ต้องสอบ module 1เพราะว่า module 1อะเราไม่ได้อ่านมันเลย แต่ว่ามันจะเป็น sixth sense อะที่เราแบบพอเข้าใจอยู่แล้ววิตามินอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ชัวร์ไงแกมันมีพลิกแพลงแต่ว่าถ้าสอบวันนี้ได้ก็สอบให้มันจบไม่อยากรอเดี๋ยวมา รอดูดิแอดมินเขาจะว่ายังไงฉันงงไปหมดรับข้อสอบตรงไหนจ๊ะโอ้ตื่นเต้น อ๋อขอบคุณนะคะสำหรับรุ่นที่2หนูขอบคุณมากๆเลยถ้าพี่ๆได้มาดูคลิปก็คือสรุปน่ารักมากทุกคนสรุปดีมากนะคะและดิฉันไม่ใช่เป็นคนเห็นแก่ตัวนะคะดิฉันเพิ่งสรุปได้เมื่อคืนแล้วก็ไม่กล้าที่จะส่งสรุปค่ะเพราะว่าผิดเยอะเลย <laughs> โอเคคืออันนี้อ่านสรุปจากพี่ๆเขานะคะขอบคุณมากค่ะ มือยังสั่นอยู่เลยตื่นเต้นมากเพิ่งสอบสัมภาษณ์เสร็จนะคะทุกคนคือเราเข้าไปในห้องโดยที่ข้างหน้าเราจะมีกระปุกอาหารเสริมหลากหลายรูปแบบนะคะแล้วคุณหมอเขาก็จะบอกว่าหยิบขวดนี้มาหน่อยได้ตัวนี้มากินมันจะช่วยอะไรแล้วมีข้อควรระวังอะไรแล้วมันคืออะไรอธิบายอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะมีเกณฑ์ในการพิจารณาหลายอย่างคือไม่ใช่ว่าความรู้พื้นฐานอย่างเดียวมันก็จะเป็นในเรื่องของแบบการโฟกัสอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เราอ่ะพูดเก่งอยู่แล้วไงฉันก็ชิ่งตอบเลยค่ะสมมุติอาจารย์หยิบ zinc ขึ้นมาฉันก็เลยบอกว่า zinc ตัวนี้นะคะเป็น zinc เนาะ50มิลลิกรัมโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าดูจากปริมาณขนาดนี้ก็แนะนำว่าให้สำหรับผู้ชายที่เป็นในเรื่องของ E2 สูง
E2 คือเอสตราไดออลค่ะฮอร์โมนเพศหญิงเพราะว่าตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการ support เทสโทสเตอโรนของผู้ชายได้นะคะแต่ทีนี้เราก็แนะนำเพิ่มเติมไปว่าผู้หญิงอาจจะไม่เหมาะสมเพราะว่าปริมาณมันค่อนข้างที่จะสูงเกินไป
ก็เป็นโจทย์ที่แบบก็ถือว่ามีในชีตแล้วอาจารย์ก็ถือว่าพูดก็อย่างที่เราบอกเลยว่าให้จำคำที่อาจารย์พูดมานะคะแล้วมีอะไรอีกนะ เอาเป็นว่าดิฉันลืมว่ามีอะไรอย่างนี้แหละฉันก็ลืมแก ขอขับรถกลับคอนโดแล้วก็ไป ทำความสะอาดห้องนอนพักผ่อนเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันอีกทีในคะแนนสอบพรุ่งนี้นะคะก็คือถ้าคะแนนเราเกิน180เราไม่ต้องสอบ module 1 มาค่ะทุกคนเหนื่อยมากกินน้ำก่อนนะ ทุกคนเราชอบบรรยากาศของมอธุรกิจบัณฑิตนะถ่ายให้ดูก่อน คือต้นไม้เยอะมากเอาจริงเป็นแบบ เอาอีกมอนึงที่น่าเรียนนะคะไม่ไกลจากคอนโด <laughs> ไม่ไกลจากคอนโดไปหน่อยนึงแต่ตื่นไม่ทันน่าเรียนมาก ทุกคนอาจารย์ประกาศคะแนนแล้วอ่ะแป๊บนึงนะ ขอเติมเรียกก่อน อันนี้ไปอาบน้ำล้างหน้ามาแล้วตอนแรกว่าจะงีบหิวข้าวก็เลยไปสั่งข้าวมากินแล้วก็มาอ่านหนังสืออีกรอบนึงเพราะว่าแบบเขาเรียกอะไรนะเราไปสอบไปแล้วใช่ไหมเราเลยอยากรู้ว่าข้อเท็จจริงว่ามันประมาณไหนประมาณไหนอะไรเงี้ยเราก็เลยมาอ่านอีกรอบหนึ่งเฮ้ยทุกคนแล้วอาจารย์คือประกาศคะแนนแล้วอ่ะดูดิ คือจะบอกว่าถ้ารอบเนี้ยคะแนนมันไม่ถึงเกณฑ์อ่ะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราสอบเรายังเหลืออีกตัวหนึ่งที่จะเก็บคะแนนได้อยู่นะคะ ทุกคน อุ้ยเราน่าจะไม่ผ่านแน่เลยอ่ะเดี๋ยวนะขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะมีไม่ผ่านท่านเดียวเพราะยังไม่ได้สอบ DSP 1เท่านั้นอ๋อเราแน่เลย เหลืออีก6คะแนนอะทุกคน ต้องไปเก็บรอบหน้า โอ้ยเหลืออีก6คะแนนอะ ก็เสียใจอยู่นะ มันจะได้จบๆเนาะจะได้ใบเทอมมาเลยอ่ะแต่นี่แบบ ก็ยังอ่ะยังไม่ได้ใบ cert เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ลงไปเลยเนาะรอบหน้าก็คงได้ใบ cert แล้วแหละ เดี๋ยวก็คงเห็นใบ cert ที่ IG SATANGBANK นะคะ หรือว่า IG ขายของ IG นี้เนาะคือเราเรียนเพื่อที่จะเอาความรู้มาประดับตัวเอง แล้วก็ใช้กับตัวเองด้วย เพราะเราเป็นคนที่แบบชอบกินอาหารเสริมเนาะแล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปคิดสคริปต์นู่นนี่นั่นก่อนที่จะพูดนะคะ เดี๋ยวพูดข้อมูลผิดสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน ถ้าคลิปนี้ออกอ่ะเดี๋ยวถ้าสมมติได้ใบประกาศก่อนก็จะมาแปะ แต่คงไม่ได้หรอกว่าคงรอบหน้า ไม่รู้จะวันไหน ให้ทุกคนนะคะก็คือตกกลางคืนแล้ว ก็ต้องอ่านหนังสือสอบจริงๆว่าจะอ่านตั้งแต่ตอนเย็นถ่ายคลิปเสร็จลีลามากติดซีรีส์ตอนแรกว่าจะอยู่แบบ เฮ้ยหนึ่งตอนหนึ่ง episode เท่านั้นเราไป3หรือว่าเรารู้ว่าเราขาดแค่อีกไม่กี่คะแนนมั้งแล้วแบบมันก็จะผ่านอะไรเงี้ยก็นั่นแหละนะนิสัยเสียอีกหนึ่งข้อ เฮ้ยเอาเป็นว่าฉันจะอ่านอีกประมาณสักถึง5 ทุ่มมั้งน่าจะโอเค เพราะว่าสอบวันที่ 26 พรุ่งนี้วันที่ 25 พรุ่งนี้มีเช็คกับทางมันสอบออนไลน์ ตอนแรกมันต้องสอบเป็น onsite ใช่ไหม แต่ทีนี้สถานการณ์โควิดเริ่มไม่ดีขึ้น เขาก็เลื่อนสอบจากปกติสอบวันที่ 19 ก็เลื่อนมาสอบวันที่ 26 แล้วพรุ่งนี้ก็ทดสอบระบบออนไลน์ ไม่รู้เหมือนกันว่าอินเทอร์เน็ตจะดีไหมอะเราขออ่านหนังสือก่อนนะ โอเค ชีก็ อันนี้ค่ะ ตามนี้ Good morning ค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่ต้องสอบแล้ว วันนี้เป็นวันที่ต้องสอบแล้วนะคะ ก็คือสอบ8โมงเช้า ตอนนี้7โมง50แล้วนะคะ รอเจ้าหน้าที่ เช็คความพร้อมแล้วก็ดึงเข้าห้องเนาะ อาจารย์แจกข้อสอบตอน8โมงครึ่งนะคะ เมื่อเช้าเราก็ตื่นมาอ่านตั้งแต่6โมงเช้าแกเมื่อคืนเราก็นอนเที่ยงคืนแล้วคือฉันก็ยังอ่านไม่จบไม่ครบหมดทุกอันหรอกเอาจริงๆนะ แต่เราขาดแค่6คะแนนไงก็เลยมั่น มั่นนิสัยเสีย แต่สรุปกูไม่ผ่านอีกซะละที่ผ่ายตายค่ะ แล้วทีเนี้ยกู ทุกคนเขาเรียกเข้าห้องแล้วนะ ไปสอบแล้ว บ๊ายบาย ฮัลโหลทุกคนนะคะได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมาอ่านใบประกาศให้ทุกคนฟังนะคะก่อนอื่นต้องบอกกันเลยนะคะว่าคลิปนี้คือเป็นคลิปที่แบบถ่ายแบบยาวนานมากไม่รู้ว่าจะได้ลงวันไหนเนาะเพราะว่าเริ่มต้นตอนไหนอะตุลาใช่ตุลาปีที่แล้ว
2564 คือแบบนานมากจนตอนนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่ไม่ใช่วันที่ 19 เมษายน 2565 นะคะ ก็คือถ่ายตั้งแต่ 2021 จนถึง 2022 ครึ่งปีเลยทีเดียวเกือบครึ่งปีนะ นานมากๆนะคะ ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะคะใบประกาศอันนี้จริงๆได้มันแบบไม่รู้ว่าวันไหนเดี๋ยวแปะวันให้ละกัน เพราะว่าเราจำรายละเอียดไม่ได้ บางครั้งไม่ได้จำด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวแปะรายละเอียดไว้ให้เนาะ อันนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ ในที่สุดก็ว่างมาอัดคลิปกัน เดี๋ยวเราจะอ่านให้ทุกคนฟังนะคะว่ามันคืออะไรเนาะ มันคือใบ certificate นะคะ
เป็นหลักสูตรบัณฑิตศึกษาสาขาวิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตร่วมกับกองการแพทย์ทางเลือกกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขขอมอบประกาศนียบัตรฉบับนี้ไว้ให้เพื่อแสดงว่าคุณธนวัฒน์แซ่ตันเป็นผู้ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์สารเสริมอาหารรุ่นที่ 3
เรียบร้อยนะคะ นี่ทุกคนคือแบบโอ้ยภูมิใจมากแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มา เพราะว่าคือใช้ระยะเวลายาวนานมากอย่างที่ทุกคนบอกว่าเราอะจริงๆแล้วเราเริ่มเรียนตั้งแต่ประมาณช่วงกุมภาปะ ประมาณช่วงกุมภานะคะ ตอนนั้นยังมีผู้อยู่ <laughs> ยังมีคุยกับผู้คนนึงอยู่แล้วจำได้แม่นแล้วเรื่องนี้ คือก็นั่นแหละตั้งแต่นั้นมาคือคอร์สมันก็ไม่ได้เปิดง่ายๆเนาะแล้วกว่าจะเรียนจบอะไรเงี้ยก็ใช้เวลาประมาณ6ปีกว่าเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เรามีสคริปต์ด้วยแล้วก็จะพูดตามสคริปต์ไปเนาะเพราะว่าคืออย่างที่บอกว่าอันนี้ก็เป็นอีก trick นึงที่เหมาะสมแล้วก็อยากจะแนะนำทุกคนนะคะสำหรับคนที่ทำงานเยอะๆแล้วก็แบบเป็นคนที่แบบว่าเหมือนหัว create ตลอดเวลาแล้วกลัวสิ่งที่ลืมแนะนำว่าจดทุกอย่างไว้นะคะ ทุกคนเราก็จะจดทุกอย่างไว้ในแบบ สมุดว่าเราอยากทำอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเวลาพูดจะได้ไม่ลืมเนาะอันนี้ก็คือเป็น trick หนึ่งดีๆนะคะเพราะว่าสมองเราอ่ะมันจำได้ไม่หมดหรอกพอยิ่งโตขึ้นภาระหน้าที่มันเยอะงานมันเยอะนะคะหรือว่าเรื่องต้องรับรู้มันเยอะเนี่ยมันก็จะจำไม่หมดนะคะวิธีการจดนะคะจดดีกว่าจำนะคะ <laughs> เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรโค้ดของแบบ ยี่ห้อปากกาอันนึงนะคะขออนุญาตใช้เลยละกันเนาะสิ่งที่ได้เรียนรู้จากคอร์สนี้นะคะคือเราเรียนแบบเนื้อหาเยอะมากเลยนะคะก็คือเราจะไม่พูดว่าวิตามินดีกว่าเขาเรียกว่า nutrition สารอาหารเนาะแล้วสารอาหารเนี่ยแบ่งออกมาเป็นไม่ว่าจะเป็นกรดอะมิโน แร่ธาตุนะคะวิตามินเองนะคะหรือว่าสารสกัดเนี่ยเรียนหมดเลยรูปแบบของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างชีทเรียนคือมันเรียนเยอะมากๆเลยอะทุกคนเรียนเกี่ยวกับอย่างที่เราบอกว่ามีทั้งโรคสมองเสื่อมนู่นนี่นั่นเราเคยพูดไปแล้วเนาะตอนที่ก่อนต้นนะคะการใช้ในเรื่องของการลดน้ำหนักใช้กับผู้ป่วยนู่นนี่นั่นข้อระมัดระวังข้อเสียแล้วก็เรียนแบบค่อนข้างที่จะดีฟเลยนะคะก็ถือว่าดีมากๆเลยอย่างเช่นเรียนพวกดีท็อกด้วยนะคะว่าดีท็อกจริงๆแล้วมันคืออะไรเนาะเรียนเรื่องตับเรื่องไตนะคะมีโปรตีนนะคะกรดอะมิโนที่จำเป็นนะคะแล้วก็มี ในเรื่องของกัญชาด้วยนะคะ จริงๆมีเยอะกว่านั้น เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ว่าเราเรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ดูคลิปเราต้อง concentrate หรือว่าตั้งใจดูคลิปนะคะ ห้ามละสายตาเด็ดขาดเพราะว่าจะมีนู่นมีนี่มาแปะเต็มไปหมดเลยนะคะ โอเค แล้วก็เราเนี่ยได้เอาความรู้จากคอร์สเนี้ยมาใช้ในเรื่องของการขายของนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยตั้งใจไว้กับตัวเองเลย คือเราต้องการที่จะให้ข้อมูลกับลูกค้าหรือว่าคนรู้จักนะคะ หรือว่าคนรอบตัวของเราเนี่ยได้ข้อมูลที่มันถูกต้องนะคะ เข้าแบบถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะ ไม่ใช่ว่าตามแบบเฮ้ยผีบอกมาอะไรไม่แล้วนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแต่มันก็ยังเป็นเหมือนอีกเสี้ยวหนึ่งเล็กน้อยๆมากๆทุกคนคือโลกใบนี้มันใหญ่มากๆ แล้วมันมีสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ตลอดเวลา คือทุกคนไม่ต้องไปเครียดนะแบบอย่างเช่นเราอะบอกตัวเองเนี่ยแหละไม่ใช่อะไร คือเราจะเป็นคนที่กังวลมากว่า คือเราอยากรู้ทุกอย่างในโลกวันนี้อยากเป็นพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบคำศัพท์ง่ายๆคือหมายถึงแบบรู้ everything ตรัสรู้รู้ทุกอย่างคือมันทำไม่ได้ เราว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะ การเรียนรู้ไม่มีสิ่งที่ สิ้นสุด แค่นั้นค่ะ แต่เอาจริงๆนะเราเรียนพื้นฐานมาบางครั้งเราก็ลืมไปแล้วนะคะ ก็ต้องมานั่งอ่านทบทวนใหม่เหมือนกันเนาะเรียนได้ที่ไหนนะคะ ของเราเนี่ยเรียนจริงๆแล้วมันคือของ DPU นั่นแหละนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีเพจที่เราสามารถติดตามข่าวสารได้ 2 ช่องทางนะคะ คือตัว anti aging ของ DPU เองนะคะ แล้วก็ Medugate นะคะเขาจะเป็นการจัดงานเนาะก็สามารถไป follow ตรงนี้ได้เลยนะคะ มีทั้ง Line Official นะคะเพจแฟนเพจหรือว่าเว็บไซต์เองก็มีเหมือนกันก็ไปกดได้เลย no spon นะคะฉันเสียเงินเองนะคะ ทุกอย่าง everything เนาะราคายังไงบ้าง ก็คือมันเรียนทั้งหมด 3 โมดูลโมดูล 1 5,000 บาท โมดูล 2 5,000 บาท แล้วก็โมดูล 3 นี่คือแบบสอบเนาะก็คือ 5,000 บาท เพื่อเอาไป certificate หรือจะไม่สอบก็ได้ก็เบ็ดเสร็จประมาณ 15,000 บาทนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่จะอุดหนุน ในเรื่องของตัวอาหารเสริมนะคะ ก็ไลน์ @jsl0903w หรือว่าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพอาหารเสริมการลดน้ำหนักนะคะ ผิวพรรณก็สามารถทักมาแล้วก็บอกแอดมินได้เลยว่าต้องการคุยกับเรานะคะ นัดได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูกันนะคะ Happy Life Happy Day นะคะ บ๊ายบาย <laughs>